พระร่วงหลังรางปืน กุวัดศรีมหาธาตุสุโขทัยนะครับ ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นจักรพรรดิของพระเครื่องเนื้อชินนะครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้พ่อเนี่ยมา มาเล่าให้ฟังว่ามีทั้งหมดเนี่ยกี่พิมพ์
อืม คือพระร่วงหลังรางปืนกุวัดพระศรีรัตนธาตุ จังหวัดสุโขทัย
ครับ
หรือจังหวัดสวรรคโลกเดิมเนี่ยนะนับว่าเป็นจักรพรรดิ พระเนชิน ของวงการพระเครื่อง เมืองไทยซึ่งเป็นพระที่หายากมีความสวยงามมาก ซึ่งพระกุเนี้ยได้รับการยอมรับ ใฝ่หากันทุกทุกคนอยากได้เป็นเจ้าของเพราะว่าท่านมีไอ้ท่านท่านมี อิทธิฤทธิ์อิทธิอำนาจทางด้าน คงกระพันชาตรีมหาอำนาจ นะ ครบเครื่อง ทุกคนก็อยากจะไว้ครอบครองแต่ปรากฏว่าพระที่ออกมาจากกุเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากตามประวัติที่ว่ากัน
อืมครับ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยพระชุดนี้ไม่ได้มีน้อย มีมาก
อืม
คราวนี้ เราก็จะมาให้ดูว่าพระที่จริงแล้วพระกุเนี้ยมีพิมพ์อะไรบ้างนะ
ครับ
ที่เราได้สะสมไว้ อันแรกก็เป็นพิมพ์มาตรฐานที่
อืม ครับ
ที่ขนาดนี้ที่เราเล่นหากัน ราคาแพงๆนะจะพิมพ์ขนาดนี้แบบ
อ่าแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นพิมพ์มาตรฐาน
นะแล้วก็นอกจากพิมพ์มาตรฐานแล้วเนี่ยในขนาดที่เท่าๆกัน หรือขนาดประมาณสูงประมาณแปดเซนเนี่ยก็มีพิมพ์แก้มปะ
ครับ อ่าอันนี้เป็นแก้มประ
แก้มแก้มปะ
แก้มปะนะครับ
นะแล้วคนนี้ก็ต่อมาก็เป็นพิมพ์ฐานสูง คือฐานท่านจะสูงกว่า พระพิมพ์มาตรฐานอีกชั้นหนึ่ง
อ่านี่นะครับเอามาเทียบกันเนี่ยจะเห็นว่าลักษณะของฐานสูงเนี่ยจะสูงกว่านิดหน่อย
เป็นสามชั้น อืม อืม
นะเพราะว่าฐานของท่านเนี่ยเป็นฐานสามชั้น
อืม แล้วที่ ที่น่าสนใจที่สุดคือว่าพระ พระร่วงหลังรางปืนกุเนี้ย มีพิมพ์เล็ก อยู่ด้วย
อืม
นะก็คืออันนี้
ก็คือนี่นะครับพิมพ์เล็ก
แล้วนอก นอกจากนั้นก็ยังมีพิมพ์จิ๋วอีก
พิมพ์เล็กนะครับ
อืม
แล้วต่อจากพิมพ์เล็กเนี่ย ก็น่าสนใจมากเลยคือมีพิมพ์จิ๋วแบบนี้ด้วย
อืมอืม
นะครับ ซึ่งแบบว่าหลายๆคนเนี่ยที่ศรัทธาห้อยพระร่วงรางปืนนะ องค์อย่างเงี้ยนะเข้มขลังนะเต็มที่เลย
อืม
แต่ว่าองค์เนี่ยก็จะมีขนาดเขื่องหน่อย
อืม
ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะไปห้อยเนี่ยขนาดนี้ก็กำลังดี ขนาดนี้โอเคแล้วนะครับโดยขนาดน้ำหนักเนี่ยกำลังดี
ก็อยากจะให้ส่องให้ดูทีละองค์ทีละองค์อืม
แล้วก็มี พิมพ์จิ๋วแบบนี้
อืมพิมพ์จิ๋วแบบนี้
อืมครับ
คราวนี้มาส่องทีละองค์เริ่มจากพิมพ์มาตรฐาน นะ ว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้
ครับนี่พิมพ์มาตรฐานอ่า พอมาส่องกันใกล้ๆเนี่ยเราก็จะเห็นรายละเอียดเนี่ย ชัดเจนขึ้น
อืม
อันนี้นะครับเป็นพิมพ์มาตรฐาน พิมพ์มาตรฐานนี่มีจุดสังเกตยังไงบ้างพ่อ
อืมให้ดู ก็เป็น เป็นหน้าหน้าเป็นพระร่วงศิลปะบายน นะเป็น มีพิมพ์ทรงที่งดงาม
ครับ อ่าแล้วก็
แสดงความเก่าให้เห็นมีรอยแตกรอยแยกอันเนี้ย
นี่รอยแตกรอยแยกแบบนี้นะครับซึ่งรอยแบบเนี้ยก็จะเห็นได้ในพระองค์แท้ซึ่งก็จะปรากฏอยู่รอบๆองค์
อืม อืม
ทั่วทั้งองค์ อ่านี่ด้านหลังบ้าง
อืม
อ่าอันนี้ก็คือพิมพ์มาตรฐาน ถ้าต่อมาก็จะเป็นพิมพ์หน้าปะ
แก้มปะ
แก้มปะอ่าแก้มปะ
อืมแก้มปะก็คือว่าตรงแก้มท่านเนี่ยจะเห็นมีเนื้อเกินออกมาทั้งสองข้าง
นะครับ
โดยเฉพาะด้านขวาขององค์พระ
อืม
จะมากหน่อยอันนั้นด้านซ้าย
ครับนี่นะครับ
อ่าด้าน
ด้านนี้ด้านนี้
อืม จะมากหน่อย
ครับ
ขนาดจะเท่ากับ พิมพ์มาตรฐาน
อืม
แต่หน้าคนละหน้า
ครับ
หน้าคนละหน้า
อ่าอันนี้ก็จะเป็น พิมพ์แก้มปะ
แก้มปะต่อไปก็เป็นพิมพ์ฐานสูง
ครับพิมพ์ฐานสูง
อ่าซึ่งซึ่งพิมพ์ฐานสูงเนี่ยเป็นพิมพ์เดียวกับพิมพ์แก้มปะ
ครับ
แต่แต่แต่ตรงแก้มอาจจะไม่มีรอยแตกหรือเนื้อเกินมากกว่ามากกว่า พิมพ์ไม่ไม่มากเหมือนพิมพ์แก้มปะ
อ่าแล้วก็ตรงที่ ฐานท่านเนี่ย
อืมจะเป็นฐาน
จะมีฐานสูงสามชั้น
ฐานสามชั้น พิมพ์มาตรฐานจะฐานสองชั้น
ครับ
ฐานสูงจะสามชั้น ก็จะมีความใหญ่
ครับ
อลังการมากกว่า
อืม
สำหรับคนที่ชอบความใหญ่
นี่แล้วก็จะมีอีกข้อหนึ่งก็คือตรงด้านหลังเนี่ยนะ ท่านจะทะลุไปเลย
อืม
นี่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแก้มปะอ่ะเรามาดูนะครับ นี่แก้มปะนี่ ก็จะมีเส้นเส้นจบ
อืม
นะแต่ว่าถ้าฐานสูงเนี่ยจะยาวทะลุไปเลย ครับอ่าแล้วต่อมา ก็จะเป็นพิมพ์เล็ก นี่พิมพ์เล็กนะครับเอาขนาดเปรียบเทียบกัน จะเห็นว่าขนาดเนี่ยเล็กกว่าประมาณเท่าหนึ่ง
อืม พิมพ์เล็กนี่ก็สูงประมาณ สี่จุดห้า เซน นะ หน้าท่านจะสวย เหมือน หน้านาง
ครับ
เหมือนหน้านาง
อ่าสวยนะครับ นุ่มนวล ดูด้านหลังบ้าง
อืม
ครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพิมพ์จิ๋ว
พิมพ์จิ๋ว
พิมพ์จิ๋วนี่ขนาดนี้เล็กกระทัดรัดนะกำลังน่ารัก
ที่จริงพอมาถึงจุดนี้แล้วนะก็จะเห็นว่าพระร่วงรางปืนเนี่ย มีสามขนาด
ครับ
ขนาดมาตรฐานน่าจะเหมาะกับผู้ชาย นะแล้วก็ขนาดเล็กนี่ก็เป็นหน้านางด้วยก็เหมาะผู้หญิง
อืม
นะ อัน ชิมจิ๋วจริงๆเนี่ยก็น่าจะเหมาะสำหรับเด็ก อืม
นี่ครับขนาดเปรียบเทียบกันก็จะประมาณสามขนาดแบบนี้
อืม
แล้วสัดส่วนของท่านเนี่ยก็จะเป็นเท่าตัวเท่าตัวลงมานะครับถ้าเกิดว่า มาตีเส้นอย่างนี้นะก็จะเห็นว่าเส้นเนี่ยจะตีเป็นสามเหลี่ยมลงมาแบบนี้
อืม
ครับวันนี้เราก็ได้นำเสนอ ให้เห็นขนาด แล้วก็พิมพ์ต่างๆของพระร่วงหลังรางปืน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอสมควรครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปเรามาเล่าเรื่องกันต่อ สวัสดีครับ